ตลอดระยะเวลากว่า 6 เดือนที่ผ่านมานะครับ นวัตกรตำบลจองถนนได้ดำเนินกิจกรรมภายใต้โครงการมหาวิทยาลัยสู่ตำบลสร้างรากแก้วให้กับประเทศครับ นวัตกรตำบลจองถนนได้เข้าไปช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านการเข้าถึงบริการต่างๆของรัฐ รวมถึงเรายังเข้าไปฟังปัญหาต่างๆในพื้นที่อย่างเข้าใจนะครับ เพื่อที่จะได้ดำเนินกิจกรรมที่จะแก้ไขปัญหารวมถึงพัฒนาชุมชนในอนาคตนะครับ ซึ่งกิจกรรมหลักๆที่ผ่านมาผมขอยกตัวอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการให้ความรู้รวมถึงมอบอุปกรณ์ในการป้องกันตัวเองจากเชื้อโรคโควิด -19 กับกิจกรรมโควิดวีคที่ผ่านมานะครับ รวมถึงเรายังตั้งตัวแทนของชุมชนนะครับ เพื่อที่จะติดตามการทำงานของพวกเราเอง รวมถึงช่วยในการขับเคลื่อนตำบล หรือที่เราเรียกกันว่า TSI นั่นเองครับสำหรับการดำเนินงานของกิจกรรมนั้นจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ
ซึ่งการทำงานของนวัตกรชุมชนนะครับ ก็จะแบ่งไปตามความถนัดของแต่ละคน คนใดถนัดด้านใดก็ทำด้านนั้นนะครับ คนที่เหลือก็จะเป็นผู้ช่วยในการทำงานนะครับ โดยการทำงานของนวัตกรเนี่ยคือจะมุ่งเน้นไปในการสอบถามความต้องการและติดตามปัญหาของคนในชุมชน เช่นในปัจจุบันนะครับ ก็คือจะเป็นการติดตามรายงานผลของสถานการณ์โควิด -19 นะครับ โดยการทำงานทั้งหมดของเราเนี่ยครับจะอยู่ภายใต้การดูแลของอาจารย์ที่ปรึกษาและสมาชิกที่อะไรครับผม
ค่ะ และความคืบหน้าในการดำเนินงานของนวัตกรชุมชนของเรานะคะ มีด้วยกันทั้งหมด 4 ด้าน 1. ด้านผลิตภัณฑ์ค่ะ ตอนนี้เราได้ลงไปประสานงานกับวิสาหกิจชุมชนค่ะ เพื่อที่จะได้รับรู้ว่าสินค้าในชุมชนเรามีสินค้าอะไรบ้างที่สามารถพัฒนาต่อได้ 2. ด้านการท่องเที่ยวด้านตอนนี้นะคะเราได้มีโปรโมทภาพบางส่วนของการท่องเที่ยวค่ะ เพื่อที่จะเป็นเส้นทางในการท่องเที่ยวในอนาคต 3 ค่ะ ด้านสุขภาพตอนนี้ด้วยสถานการณ์ปัจจุบันนะคะทำให้เราไม่สามารถที่จะลงไปพูดคุยกับผู้ป่วยได้ เราจึงทำการสอบถามผ่านอสม และหาแนวทางแก้ปัญหาค่ะ แล้วก็ 4 ด้านสิ่งแวดล้อม ด้านสิ่งแวดล้อมก็คือการฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติทางทะเล ซึ่งตอนนี้เรามุ่งเน้นไปในด้านกุ้งก้ามกรามค่ะ ตอนนี้เรามีการทดลองในการปล่อยพันธุ์กุ้งลงทะเลค่ะ เพื่อที่จะได้ทราบว่าเราสามารถนำกุ้งที่เราเพาะพันธุ์ลงทะเลได้หรือไม่และมีชีวิตอยู่ได้หรือไม่ค่ะ และแผนการดำเนินงานในระยะถัดไปของเรานะคะ 1. ด้านการท่องเที่ยวค่ะ เรากำลังวางแผนเพื่อสำรวจเส้นทางค่ะ เพื่อจะทำการท่องเที่ยวแบบ one day trip 2 ค่ะ ด้านผลิตภัณฑ์ตอนนี้เราจะมุ่งเน้นไปที่ตลาดออนไลน์เป็นหลัก เช่น การสร้างเพจให้กับวิสาหกิจชุมชนค่ะ 3. ด้านสุขภาพ ตอนนี้ด้านสุขภาพค่ะ เราจะปรับเปลี่ยนจากการที่เราจะลงไปให้ความรู้ เป็นการสร้างสื่อเพื่อที่จะนำสื่อไปให้ความรู้กับคนในชุมชนแทน เราจะมีการมุ่งเน้นไปที่การดูแลสุขภาพด้านการทานอาหารมากขึ้น 4 แผนของธนาคารกุ้ง ธนาคารกุ้งตอนนี้แผนของเราก็คือ การจัดอบรมและหาความรู้ออนไลน์เพื่อที่จะพัฒนาสิ่งที่เรามีอยู่ให้ดีขึ้นกว่าเดิมค่ะ ขอบคุณค่ะ